ถ้าอยากได้ความรู้ก็ให้ไปอ่านเอาในพระไตรปิฎก ถ้าใครปรารถนาถึงความจริงถึงธรรม ละได้จริงๆ ให้มาดูกายกับใจของตัวเอง ก็คือเห็นว่ากายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ หิว ร้อน หนาว สุดท้ายก็ต้องตาย นี่เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อะไรที่มันเป็นตัวทุกข์ เมื่อพิจารณาบ่อยๆ เข้า เราก็จะเข้าใจ ก็ใจของเราเองนี่แหละ มันเข้าไปยึด มันจึงเป็นทุกข์ ถ้าใจของเราไม่หลงเข้าไปยึดมันเสียแล้ว มันจะเอาอะไรมาเป็นทุกข์ล่ะ ก็เพราะว่าใจมันไม่รู้สมมุติ มันจึงหลงคิดว่าสมมุตินั้นมันคือความจริง แต่ถ้าหากว่าเราพิจารณาเป็น ใจมันก็จะได้รู้ว่าอะไรจริง อะไรสมมุติ มันก็จะแยกแยะออก เมื่อมันแยกออกจากกันได้ สุดท้ายใจมันก็จะวาง มันก็จะละ